ก่อนจะมีพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ ในป่าเคยมีคนอยู่ในตำบลกระวาน ในอดีตมีการใช้คำว่าป่าดงเรียกกลุ่มคนเขมรป่าดง และคำว่าป่าเป็นชื่อเรียกของต้นไม้ที่เป็นกลุ่มเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไปคำว่าป่าดงแบบที่เราได้ยินกันก็มีพลวัตของคำที่เปลี่ยนความหมายไป เหลือเพียงคำว่าป่าแบบที่เห็นกันเป็นทั้งป่าอนุรักษ์ ป่าสงวน ป่าชุมชน ด้วยเหตุว่าเมื่อการปฏิรูประบบราชการสมัยใหม่มาถึง ทำให้เกิดการสำรวจและเปิดให้บริษัททั้งต่างประเทศและในประเทศทำสัมปทานป่าไม้ จนนำมาซึ่งการจัดตั้งหน่วยงานที่มีหน้าที่จัดการป่าไม้อย่างเป็นระบบ ตามมาด้วยการประกาศพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ในรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ภายใต้แนวคิด มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติ การทำลายธรรมชาติเท่ากับว่าเป็นการทำลายตัวมนุษย์เอง แนวคิดการอนุรักษ์ผืนป่าได้ขยายไปทั่วประเทศสำหรับสงวนรักษาและสร้างความรื่นรมย์ไว้ให้คนได้พักผ่อนเวลาว่าง ทำให้เกิดการคุ้มครองป่าแบบต่าง ๆ และพระราชบัญญัติดังกล่าวยังคุ้มครองพืชพรรณและสัตว์ป่าหายาก ขณะเดียวกันการประกาศพระราชบัญญัตินำมาสู่การจัดการขอบเขตของป่าไม้ ซึ่งกระทบที่ดินทำกินสร้างข้อพิพาทกับผู้ที่เคยอยู่อาศัยในพื้นที่ก่อนประกาศจัดตั้งเขตป่าสงวนหรืออุทยานแห่งชาติ หลายชุมชนต้องถูกบังคับย้ายต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่เคยทำมาหากิน การเปลี่ยนป่าให้ไร้คนเป็นผลมาจากทุนนิยมในช่วงลัทธิจักรวรรดินิยมท่ามกลางการเจริญเติบโตของระบบเศรษฐกิจที่สามารถส่งออกสินค้าไปยังตลาดต่างประเทศ รวมถึงการขยายตัวของคนจีนในแหล่งค้าขายและแหล่งผลิตอุตสาหกรรมทั้งดีบุก เหล็ก และน้ำตาล ทำให้ระบบการค้าภายในแต่เดิมที่เน้นพึ่งตนเองกลายเป็นต้องเร่งผลิตพืชพรรณต่างๆ รวมถึงการรวบรวมสินค้าของป่าที่กระจายตัวอยู่ตามป่าเขาห้วยหุบดงส่งไปยังตลาดจีนและป้อนตลาดโลก จนเกิดการแลกเปลี่ยนสิ่งของจากต่างประเทศในกลุ่มผู้มีอันจะกินอย่างชนชั้นสูง ขุนนาง และคนจีนที่ทำมาค้าขาย ด้านป่าแถบเมืองสุพรรณบุรีและอุทัยธานี พวกข้าราชการจึงเร่งรัดขูดรีด ฝ้าย พริกไทย และกระวานจากกะเหรี่ยงเพื่อส่งไปเป็นส่วย ตำบลกระวานของเมืองอุทัยธานีดูจะตรงกับแผนที่ในหอสมุดรัฐสภาสหรัฐอเมริกาที่มีทั้งทางน้ำ ภูเขา ป่ากระวาน และหมู่บ้านกะเหรี่ยงอยู่ใกล้กัน การที่ผู้เขียนแผนที่ระบุบ้านคนและที่อยู่ของทรัพยากรที่เอาไปขายได้เสียอย่างนี้ต้องมีเลศนัย อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันพิกัดในแผนที่เหล่านี้คงอยู่ในผืนป่าตะวันตกตั้งแต่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง รอยต่อแถบสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ตาก นครสวรรค์ กำแพงเพชร ป่าแถบนี้ถ้าดูจากแผนที่และเปิดจดหมายเหตุหรือบันทึกต่างๆ จะเห็นว่ามีคนตั้งบ้านเรือนและเคลื่อนไหวอยู่เต็มไปหมด เข้าใจว่ารัฐสยามคงจับตามองอยู่ และที่อยู่นอกสายตาก็คงมีด้วย